สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์หรือ PIM สถาบันการศึกษาเพื่อสังคมในกลุ่ม ซีพี ออลล์ ปัจจุบันมีนักศึกษาที่กำลังศึกษา และศิษย์เก่าที่จบการศึกษารวมกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คน PIM ไม่ได้เป็นเพียงมหาวิทยาลัยแห่งองค์กรธุรกิจ แต่ยังเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการให้โอกาส เพราะเราตระหนักเสมอว่านักศึกษาที่เข้ามาเรียนที่นี่มีความหลากหลาย ทั้งภูมิหลังครอบครัว ฐานะความเป็นอยู่ จึงได้จัดตั้งกองทุนเพื่อชีวิตแห่งการเรียนรู้ หรือ PIM Smart เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนไทยอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการมอบทุนสนับสนุนค่าครองชีพแก่นักศึกษาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ควบคู่ไปกับการหางานพิเศษ และพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ พร้อมส่งเสริมนักศึกษาตามความถนัดมีกิจกรรมเสริมสร้างจิตสาธารณะ ซึ่งจะหล่อหลอมให้นักศึกษาสามารถดูแลตัวเองได้ทางด้านการเรียนและการใช้ชีวิต
เด็กคนหนึ่งที่มีความตั้งใจมากๆนะคะแล้วก็อยากจะสำเร็จด้านการศึกษา แต่ขาดโอกาสแค่ในเรื่องของว่าค่าครองชีพ ชีวิตความเป็นอยู่ที่เขาต้องออกจากบ้านมาเพราะบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว ต้องออกไปทำงานแม่บอกไม่ให้เรียนต้องออกมาทำงานช่วยแม่เลี้ยงน้องอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเอาปัญหาเหล่านี้ค่ะมาเรียนท่านผู้บริหารว่าเราไปเจออะไรมาบ้างแล้วก็เราก็เสียดายเพราะบางคนก็ พูดง่ายๆว่า เรียนดีมากๆแล้วก็ทางโรงเรียนเก่าก็เขาก็สนับสนุนอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเราจะมีวิธีไหนบ้างที่จะมาช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้เราก็เลยก่อตั้งมากลายเป็นกองทุนเพื่อชีวิตแห่งการเรียนรู้แล้วก็เป็นกองทุนให้เปล่าช่วยเหลือค่าครองชีพเป็นพื้นฐานของการดำรงชีพอะค่ะ แต่พอเราทำไปเสร็จแล้วเราไม่ใช่ว่าจะให้แค่นั้นแล้วเด็กจะอยู่ได้เรายังจะต้องหางานให้เขาทำ เราเริ่มวางแผนให้เขาตั้งแต่เขาสอบได้ตั้งแต่ม หก เลยม หก มาถ้าเขาตั้งใจที่จะมา เรียนที่เราจริงๆเราได้เครือข่ายผู้ค้าต่างๆพันธมิตรต่างๆรวมถึง งานพิเศษจากร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะให้งานพิเศษเขาเราก็ได้มีการบอกต่อไปกับผู้ค้าบริษัทต่างๆเนี่ยค่ะว่าเรามีเด็กกลุ่มนี้ที่ ดีมากๆที่แบบว่ามีความตั้งใจเราก็เชิญชวนหลายภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเครือเข้ามาร่วม
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ กองทุนเพื่อชีวิตแห่งการเรียนรู้ PIM Smart ได้จัดงาน PIM Smart Star เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สาม เพื่อเชิดชูและมอบเกียรติบัตรให้แก่ศิษย์เก่าที่มีความประพฤติดี และเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์เก่า อาจารย์ รุ่นพี่รุ่นน้อง ทำให้เกิดการสร้างเครือข่ายของการฝึกปฏิบัติงานและการช่วยเหลือกันโดยตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา กองทุนนี้มีนักศึกษาได้รับการสนับสนุน และสามารถช่วยเหลือนักศึกษาให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้รวมกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ทุน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนนทวัฒน์วุฒิคำนะครับ หรือว่าชื่อโบ๊ทครับผม ปัจจุบันก็เป็น วิศวกร เอ ไอ จากบริษัท โอโบดอย คอร์ปอเรชั่น ครับ ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่มี potential ขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนกองทุนอ่ะสามารถให้โอกาสผมอ่ะได้มาเรียนที่นี่ คือ ทุนแก่ทุนการศึกษาที่เป็นค่าเทอมก็มีให้ แต่ว่าสำหรับผมก็คือยังไม่พอ ก็คือผมอ่ะต้องมีค่าที่จะต้องใช้ใช้จ่ายประจำวันด้วยแบบค่าหอพักค่ากินอะไรประมาณนี้ครับ รวมไปถึงกองทุนเนี่ยจะพัฒนา skill ทางด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางด้านจิตอาสา ปลูกฝังจิตอาสาให้กับนักศึกษา อย่างเช่นผมก็จะได้แบบทำงานพิเศษที่กองทุนจัดหาให้ที่เป็นจิตอาสาของสถาบันอะไรอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพนักศึกษาไปด้วย ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากขอบคุณทางสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์แล้วก็กองทุนเพื่อชีวิตแห่งการเรียนรู้หรือว่า PIM Smart ที่จัดงาน ศิษย์เก่าในครั้งนี้ครับ PIM Smart Star ก็คือ ในส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกอบอุ่นเป็นอย่างมาก แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็รู้สึกอบอุ่นเป็นอย่างมากในการจัดงานครั้งนี้ของสถาบันครับ
PIM สถาบันการศึกษาเพื่อสังคมในกลุ่ม ซี พี ออล ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้วิชาชีพ พร้อมปลูกฝังจิตอาสาให้แก่เยาวชนของชาติ ด้วยกองทุนเพื่อชีวิตแห่งการเรียนรู้